กราบสวัสดีวัยรุ่น FiveM กันด้วยนะผมใครที่กำลังโดน FiveM แบนเพราะว่าเล่นโปรลง mod แก้ไฟล์อะไรมาก็แล้วแต่นะวันนี้ผมก็จะมาแนะนำร้านปลดแบนราคา 20 บาทเพียงเท่านั้นนะสำหรับคนที่งบน้อยนะก็คือร้านนี้เลยตรงตัวเลยนะครับไม่มีชื่อร้านนะร้านนี้ราคาปลดแบนเริ่มต้นก็จะประมาณนี้นะครับราคาเพียง 20 บาทเท่านั้นประกัน 3 วันปลดแบน 40 บาทประกัน 4 วันนี่นะครับ rate ราคาก็ประมาณนี้นะขี้เกียจอ่านเยอะเจ็บคอถ้าถามว่าโดนแบนในประกันต้องทำยังไงนะครับก็ไม่ต้องเสียค่าเคลมนะครับก็คือเคลมฟรีไปเลยนะครับผมถามเจ้าของร้านมาแล้วนะครับถ้าสมมติเราปลดแบน 20 บาท แล้วเราโดนแบนในระยะเวลา 3 วันนะครับแล้วก็ไปสามารถให้เขาปลดแบนให้เราได้เลยนะไม่ต้องเสียค่าเคลมนะครับถ้าถามว่าหมดประกันทำไงเราก็ต้องเสียเงินใหม่นะครับแต่ถ้าให้ดีเราก็ปลดแบบ 750 บาทนะก็คือถาวรนะครับถ้าโดนแบนแล้วก็ไม่ต้องเสียเงินปลดใหม่นะครับรับประกันตลอดชีพนะแบบเหมือนเรามีแบ็คหลังอะทำอะไรก็ไม่ต้องกลัวครับลง mod ลงอะไรลงมั่วไปเลยครับและที่สำคัญยังมี Rockstar บัคขายในราคา 60 บาทเพียงเท่านั้นนะครับมีระยะการประกันให้ 3 วันนะครับก็คือสามารถนำไปปลดแบนให้คนอื่นได้นะครับ แล้วก็ยังมีห้องระยะเวลาประกันเคลมด้วยนะครับ ก็คือห้องเช็คนั่นแหละครับ ว่าเราจะหมดเคลมวันไหนนะครับ เครดิตก็แน่นๆเลยนะครับ นี่นะบวก1เต็มนะครับ งานไวงานไวนะครับ ไม่น่าเกิน 2 นาทีนะครับ ปลดผ่าน AnyDesk นะครับ ก็โอเคครับ ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะสำหรับร้านปลดแบนราคา 20 บาทเพียงเท่านั้นนะ คุ้มๆนะครับ ลิงก์ร้านก็อยู่ด้านล่างคลิปนะครับ คนน้อยนะครับ ใครที่กำลังรีบๆอยากเล่นก็มาปลดร้านนี้ได้นะครับ คนไม่ค่อยเยอะนะครับ ปลดไวแน่นอนนะครับ ไปแล้วครับ บ๊ายบาย สวัสดีทุกคนทุกท่านกันด้วยนะ วันนี้ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง KAKAHO นะ สวัสดีวัยรุ่น FiveM ทั้งหลายกันด้วยนะครับ วันนี้นะผมก็จะมาสอนคนดูลง ReShade ตามชื่อคลิปเลยนะครับ มันก็ไม่เชิง ReShade อะมันก็แบบสอนทำภาพให้สวยอะแบบสอนลง mod ภาพสวยแบบไม่กินสเปคนะครับ มันก็คือ ReShade แหละ ผมไม่อยากอ้อมเยอะ น้ำมันมันแพง ก็วันนี้ผมก็จะมาสอนคนดูลง ReShade แล้วก็ทำภาพยังไงให้ได้แบบผมนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะว่าภาพแบบผมนี้มันสวยไหมนะ เดี๋ยวผมพาเดินก่อนว่าแบบถูกใจหรือเปล่า เนี่ยครับ ReShade เดี๋ยวผมเปิดให้ดูก่อน ReShade ที่ผมใช้ก็มีแบบหลายอันมากนะ เดี๋ยวผมจะพาไปดูทีละอันเลยนะว่าเป็นแบบไหนนะ อันนี้อันที่ผมชอบใช้ที่สุดนะก็คืออัน 30เดี๋ยวผมลองมาดู เดี๋ยววันนี้ผมจะแจก ReShade ด้วยนะ อย่าเพิ่งข้ามนะ ขอคนละ1ไลค์1ติดตามด้วย นี่นะเป็นไง ภาพโคตรสวยอ่ะ ดูทะเล ใครที่เบื่อภาพ GTA แบบเดิมๆนะครับ แบบจืดๆ หมดอะไรตายอยากมันไม่น่าเล่นไง ก็สามารถดูคลิปผมได้นะ เนี่ยลงแล้วมันก็จะน่าเล่นแบบเนี้ย เป็นไงแบบโคตรต่างจากเดิมอ่ะ ใครที่แบบเล่นเดิมๆกับเล่น mod ก็จะรู้นะครับ และที่สำคัญไม่โดนแบนด้วยนะครับ mod ตัวนี้ มันไม่ใช่ mod มันคือ ReShade นี่เป็นไง สวยไม่สวยก็ดูเอาคนดู ขอถ่ายปกแป๊บ แอคหน่อยหนุ่ม ได้ละ นี่นะครับ ถามว่ากระตุกไหมก็ตามที่เห็นนะครับ จะรออะไรอะแล้วดูผมปรับภาพนะ เดี๋ยวผมเปิดให้ดู เดี๋ยวผมให้ดูก่อน นี่นะครับคร่าวๆก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับภาพนะ สวยไม่สวยก็ดูเอานะ แบบทะเลนี่แบบเปล่งประกายอะ โอเคครับ เดี๋ยวผมให้ดูการตั้งค่าภาพนะว่าผมตั้งภาพยังไงให้ได้แบบนี้นะครับ เหมือนที่แบบร้านเขาขายกันเลย แต่นี่ไม่ใช่ขายนะครับ ผมมาแจกนะ แจก ReShade แต่ เหมือนที่เขาขายกันเลยอะ นี่นะภาพ ก็ประมาณนี้นะครับ ผมปรับอันแรกเนี่ยปิดไว้นะครับ ตั้งตามได้นะครับ ใครที่อยากภาพสวย ถามว่ากินสเปคไหมก็กินอยู่นะ มีกระตุกมั่ง นี่นะครับ texture very high very high high ค่อยๆดูนะครับ สเปคที่ผมใช้ก็จะเป็น i3 Gen 10 GTX 750 เอ้ย ไม่ใช่ 1060 ยังติดปากอยู่ไง ตัวตำนานเลย แบบตัวแบบทำช่องผมเลย แล้วก็แรม 16 นะครับ สเปคผมก็ ถือว่าไม่แรงมากนะ แต่ก็แบบ มันไม่แรงสำหรับ FiveM อะแต่มันค่อนข้างแรงสำหรับเกมแบบคอมทั่วไปแบบพวก PB อะไรพวกเนี้ย แต่ FiveM นี่มันถือว่ากลางๆนะ นี่นะครับ ภาพออกมาก็ประมาณนี้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะลองพาไปดู ReShade อื่นนะ อันนี้อัน 30 นะดูอัน27 5อันนี้ก็จะออกแนวโลกทั้งใบกลายเป็นสีชมพูนะครับ เห็นเยอะๆไหมคนดูเนี่ย ReShade เนี่ย เดี๋ยวจะมาแจก ReShade ให้หมดเลยนะครับ แต่ต้องตั้งค่าตามผมด้วยนะ ภาพมันถึงจะออกมาแบบนี้อ่ะ ส่วนค้อนวีนี่ลงก็ได้หรือไม่ลงก็ได้นะครับสำหรับคนคอมไม่แรงก็ไม่ต้องลงนะครับ ผมจะไม่สอนลงแล้วกัน เพราะว่ามันไม่ค่อยต่างจากเดิมนะค้อนวีอ่ะมันชัดขึ้นเฉยๆ แล้วมันกินสเปคมากด้วย แล้วมันเสียเงินด้วย ผมจะมาสอนลงแค่ ReShade นะครับ ไม่ใช่สอนลงดิ จะมาสอนเอา preset ReShade นะ นี่ อันนี้ก็แบบไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะ แล้วแต่ชอบแล้วแต่สไตล์นะครับ หรือใครจะชอบแนวนี้ก็ได้นะครับ หรือใครจะ27 5ผมคงเลื่อนให้ดูไม่หมดนะ เพราะว่ามันค่อนข้างนานนะ เอาเป็นว่าผมให้ดูแค่นี้ดีกว่า อันนี้ก็อันที่29นะครับ ก็ค่อนข้างสวยเลยนะครับ เดี๋ยวให้คนดูลองไปเลือกกันเอาเองดีกว่าว่าชอบแนวไหนนะครับ ก่อนจะพาไปสอนลงนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอคนละ1ไลค์1ติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องผมด้วยนะครับ จะ 6,000 sub แล้วจะตรงไหนวะเนี่ยอีกตั้ง600 คน ก็ช่วยๆกันหน่อยนะครับ ก็โอเคครับ ตอนนี้ก็อยู่กับหน้า Discord ของผมนะครับ ส่วนใครที่ถามว่าแบบจะลง ReShade พวกนั้นยังไงลงแบบไหนนะ ก็ขั้นแรกให้ทุกคนเข้าดิสด้านล่างคลิปผมมานะครับ ผมจะทิ้งไว้นะครับ ก็คือดิสส่วนตัวผมนี่แหละ มันเป็นดิส community เกี่ยวกับ FiveM นะครับ แต่คนไม่ค่อยพิมพ์กันเท่าไหร่ ก็มาพิมพ์มาถามอะไรกันได้นะครับ มีห้องพูดคุย มีห้องถามปัญหาต่างๆนานานะครับ นี่ครับดิส KAKAHO นะ ดิสนี้เท่านั้นนะ แล้วก็เลื่อนรับยศก่อนนะครับ รับยศห้อง รับยศเพื่อเห็นห้องนะ พอรับยศเสร็จมันจะมีโซน free for you นะครับสำหรับคนดูนะ ก็ให้คนดูมาห้อง ReShade Preset นะครับ นี่ผมก็ได้ทำการลงรูปลงอะไรไว้ให้หมดแล้วนะครับ ReShade ที่แจกทั้งหมดนี่เป็น ReShade ตัวฟรีทั้งหมดนะครับที่แบบมีคนดูทำให้แล้วก็ผมไปหามานะ เพราะว่ามันไม่มีตัวเสียเงินที่ผมเอามาแจกนะไม่ใช่ซื้อมาแจกนะมันเป็นตัวฟรีที่ทำกันนะ แต่ว่าบอกเลยว่าตัวฟรีที่ทำเนี่ยไม่ใช่กะโหลกกะลานะแต่ละตัวแบบ เกรดพรีเมียมนะดูภาพสวยไม่สวยอะ่ะ ไม่ใช่เอาแบบของกิ๊กก๊อกมาแจกนะอันนี้ของดีนะเนี่ยดูดิสวยจัดอะ ผมก็ลงรูปลงลิงก์โหลดอะไรให้แล้วนะครับก็สามารถมาโหลดได้นะครับไม่มีไวรัสนะครับผมเช็คให้แล้วนะ นี่ผมก็จะเขียนแบบแคปชั่นไว้ด้วยสำหรับใครที่อยากจะทำอะไรอันนี้สวยนะผมชอบ ก็ลองมาเลื่อนๆดูได้นะครับอนาคตมีเยอะกว่านี้แน่นอนนะครับตอนนี้ก็หามาได้แค่นี้นะครับอันนี้สวยอยู่ สมมติคนดูชอบอันไหนคนดูก็กดโหลดเลย โอเคคนดูพอคนดูโหลดไฟล์ ReShade มาเสร็จใช่ไหมมันก็จะได้ไฟล์ฟันเฟืองแบบนี้นะครับที่จริงมันอยู่หน้าดิส PC นะ แต่ว่าแบบผมขี้เกียจไงเดี๋ยวคนดูมองไม่เห็นผมก็เลยลากมาไว้ตรงหน้าจอนะ พอได้ไฟล์แบบนี้มานะครับขั้นแรกให้เราเข้าไอ้นี่ไปเลยนะครับเข้าหาตัวเกมอะ แต่ตัวเกมผมมันอยู่ใน Steam มันก็หาง่ายหน่อยก็แค่กดเปิดหาไฟล์นะ แล้วให้เราสร้างโฟลเดอร์มาสักอันหนึ่งนะครับ ในไฟล์เกมอะสร้างว่า อะไรก็ได้ ReShade preset หรือว่าจะสร้างชื่ออะไรก็ได้ให้เราจำได้นะผมสร้างว่า GG แล้วกันให้เรารู้ว่าไฟล์นี้คือไฟล์เก็บ ReShade แล้วนะ พอเราสร้างโฟลเดอร์ GGG เสร็จนะครับให้เราไปเอา ReShade ของเรานะครับที่อยู่หน้าจอเนี่ยเอาไปใส่ในไฟล์ที่เราสร้างในตัวเกมนะครับ นี่นะผมไปวางไว้ใน GGG เราก็จะได้ไฟล์ ReShade มาเก็บไว้ในโฟลเดอร์เกมแล้วนะครับนี่ก็คือโฟลเดอร์เกมเรานะ อันนี้ก็คือโฟลเดอร์ที่เราเพิ่งสร้างมาแล้วก็ข้างในก็จะมี ReShade นะ พอทีนี้นะครับเราอยู่ในตัวเกมแล้วเราก็กดปุ่ม Home หนึ่งที แล้วก็มาเลือกตรงไอ้เนี่ย จุด2จุดนะ ให้มันขึ้นหน้าตัวเกมเนี่ยหน้าตัวเกมก็จะมีพวก x64 อัปเดตอะไรพวกนี้นะ พวก installer command line อะไรพวกนี้นะครับ ให้มันมีหน้าพวกนี้อ่ะแล้วก็หาชื่อโฟลเดอร์ที่เราเพิ่งตั้งไปเมื่อกี้ผมตั้งว่า GGG ใช่ไหมล่ะก็กด select แล้วมันก็จะขึ้น R14 ก็คือ ReShade นั่นแหละพอกด select อีกทีหนึ่งปั๊บ แค่นี้ก็เป็นการลง preset ReShade เสร็จแล้วนะครับใครที่งงตรงไหนก็ แนะนำว่าเข้ามาถามในดิสนะเพราะว่าในคอมเมนต์มันตอบไม่ค่อยเห็นนะ มันแท็กไม่ค่อยขึ้นช่องผมมันเป็นอะไรไม่รู้อะ บางเมนต์มันก็ไม่ขึ้นนะ ก็ใครติดปัญหาก็ทักดิสมาดีกว่านะครับทักเฟซก็ไม่ค่อยตอบ เพราะว่าแบบเขาเรียกว่าอะไร ไม่ค่อยได้เข้านะเฟซทักดิสมาดีกว่า ก็โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะครับสวยมากๆนะผมบอกเลย เหมือนของซื้ออะเอาง่ายๆนะ คุ้มอะคนดูของดีของดีเอามาแจกต่อก็ฝากไว้ด้วยนะครับลิงก์อยู่ด้านล่างนะครับแล้วก็ฝากร้านปลดแบน20 บาทด้วยนะครับคุ้มๆเลยร้านนั้นก็ดีนะโอเคครับวันนี้ผมไปละบ๊ายบุยกดไลค์กดติดตามด้วย